นะครับ เรามากับใครบ้างนะครับ เดี๋ยวแนะนำตัวกันหน่อยนะครับ คนนี้นะครับ
เอกครับ
ที่ไหนครับ
เอกห้วยม่วง
เอกห้วยม่วงสวนผึ้งราชบุรีนะครับ
ดีพรเทพทุ่งปอครับ
ร้านพรเทพทุ่งปอรับซ่อมมอเตอร์ไซค์ทุกรุ่นนะครับ ฝีมือดีนะครับ เขาทุ่งปอราชบุรีนะครับ เขางูช่วงเขางูนะครับ
สวัสดีครับ โอ้ครับ เสนียนต์
<laughs> โอ้เนื้อต้มบ้านสิงห์ทุ่งปอนะครับ นี่ร้านเนื้อต้มบ้านสิงห์นะครับ เขางูทุ่งปอราชบุรีนะครับ ดูตัวน้อยของเราอีกคนนะครับ
ครับ เบียร์คูบัวครับ
เบียร์คูบัวนะครับ นี่ไม่ธรรมดานะครับ เบียร์คูบัวอยู่ปออะไรครับ
ม.1ครับ
ม.1ที่ไหนครับ โรงเรียน
สวครับ
สวสาวสวย <laughs> สูงวัยอ๋อโอ้โห ดูคนนี้นะครับ ตั้งใจมาเก็บปอชื่อครับ
ไม่บอกอย่าหลอกถาม
ไม่บอกอย่าหลอกถามนะครับ ช่างกล้าหาญเหลือเกินนะครับ ช่างกล้านะครับ
สักหวานปะล่ะ
นี่สุดยอดนะครับ คนต่อไปนะครับ คนนี้อกหักทั้งปีนะครับ ชื่อครับ
หลงบ้านโคกครับ หัวต่อทีมลาดลีครับผม
โอ้โหหลงบ้านโคกหัวต่อจริง ๆ นะครับ ทั้งหัวต่อทั้งหัวไอ้นั่นเลยนะครับ สุดยอดนะครับ คนนี้นะครับ เรามาดูไอ้น้องใหม่คนนี้นะครับ ชื่อนะครับ ชื่อ บอกชื่อด้วย ชื่อครับ ชื่อจริงครับ บอกชื่อจริงด้วยครับ
สารวินสินธมรครับ
สารวินสินพมรชื่อเล่นนะครับ
แกงครับ
แกงนะครับ เรียนอยู่ปอไหนครับ
ป.4ครับ
ป.4โรงเรียนที่ไหนครับ
อ่างหินครับ
โรงเรียนบ้านอ่างหินอำเภอปากท่อนะครับ จังหวัดราชบุรีลูกใครครับ ลูกใคร
ลูกพ่อนุ้ยครับ
โอ้โห ลูกพ่อนุ้ยว่ะโอ้ไม่รู้จักนะครับ สุดยอดนะครับวันนี้นะครับ นุ้ยน้ำพุนะครับ ลุง54ปีนะครับ ไม่ยอมแก่ไม่ยอมนะครับ เรามากับกลุ่มหัวต่อของเรานะครับ สุดยอดนะครับวันนี้นะครับ
กินดิบได้นะพี่ขาวอ่ะล้างให้สะอาดเลยนะ กินดิบๆอ่ะโคตรหอมเลย
เหมือนมีเยลลี่อยู่ข้างในอะ
ใช่พี่โคตรหอมเลยอะกัดแล้วมันหอมข้างในอ่ะ
เยลลี่หรือที่ดินที่ดิน
เห็ดเพาะ
มันเป็นเยลลี่ไอ้ที่ข้างในนะ
นี่นี่นี่
แต่ถ้าแก่แล้วมันก็
ข้างในจะดำ
สดสดร้อนๆป้ายแดงเลยเนี่ยเพิ่งได้
โอ้โห สุดยอดนะครับ หัวต่อราชบุรีทีมนะครับ
นับหนุนโดย TOA นะ
<laughs>